สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 4 กับ 7 นะ 60 62 64 67 69 90 91 93 94 96 97 693 971 648 495 จับคู่ก็ 6 4 4 6 6 7 7 6 6 9 9 6 9 7 7 9 นะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ ต่อไปบ่าย 7 กับ 9 1 กับ 5 นะคะ 70 71 7 72 74 75 79 90 91 9 93 95 97 971 579 173 571 เนาะ จับคู่ก็ 5115 5775 5995 1991 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ 9 กับ 7 เหมือนกันต่างกัน 4 เหรอ 6 5 กับ 1 795 791 เด้อ ถ้าจะเป็นคู่ขี้ 640 64 642 648 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ ถ้าจะเป็น 5 ก็เริ่ม 50 51 นะคะ 52 53 ถ้า 1 ก็ 10 11 13 15 17 19 4 ก็ 40 42 44 46 48 60 62 64 66 68 เนาะ ง่ายๆสั้นๆเนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ